สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ เสียงก็ยังบ่กลับมาคือเก่าอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหวัดลงคอ แล้วก็ <coughs> ได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสเนาะพี่น้อง หนึ่งคืออำมาลาผูกแขนด้วย แล้วก็บ่าวเอื้อสิลงไปหาอำมาลาเพิ่นเนาะ แล้วก็สิเอากระเช้าของคุณจรัญไปมอบให้แก่เจ้อัมรากากีเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าตั้งแต่มาก็ยังบ่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเลย ก็เลยว่าให้บ่าวเอื้อเป็นตัวแทนมอบกระเช้าเนาะพี่น้อง แล้วบ่าวเอื้อก็สิลงไปผูกแขนอำมาลาพร้อมเนาะพี่น้อง <coughs> ว่าสิไปหลายมื้อแล้ว แต่ว่าเสียงก็ยังบ่หาย แล้วก็ยังบ่ว่างงานเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็งานก็ยังเดินต่อหน้าไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้อก็สิปลีกตัวออกไปผูกแขนเพิ่น แล้วก็ไปมอบกระเช้าให้เพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือ จั่งใดล่ะ ว่าสิไปแต่ดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าเสียงบ่าวเอื้อยังบ่หาย ก็เลยว่า อ่ะ จั่งใดก็ไปคือเก่านั่นแหละเด้อพี่น้อง <laughs> หายบ่หายก็ไปคือเก่า เอาซะ ไปมอบกระเช้าให้เจ้อัมรากันพี่น้อง ของคุณจรัญ ฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่า <coughs> เพิ่นอยู่ในเนาะ สาวลอยบ่าวออยเพิ่นก็อยู่ในเถียงนี่แหละ เดี๋ยวไปหาเจ้อัมรากันก่อน นั่งเบิ่งอิหยัง สวัสดีค่ะ ยินดีด้วย เดี๋ยว
จะคือว่า
อีหยัง
มีกระเช้าจะคือว่าวันปีใหม่หรือว่ามาเยี่ยมคนป่วยแหละ
โอ้ กับปีใหม่ด้วย
เข้ามาแล้วก็ป่วยใจเนาะ
<laughs> ของคุณจรัญว่าสิมามอบให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อขออนุญาต มีขากล้องอยู่บ่ อ่ะ
ของขวัญ
ของขวัญปีใหม่พร้อม ของคุณจรัญ เพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่มีเวลามาเยี่ยม บ่มีเวลามาเยี่ยมถามข่าว เพิ่นก็เลยว่าให้เฮาเป็นตัวแทน ให้เฮาเป็นตัวแทนมามอบของขวัญให้พร้อม
อุ๊ย แบนผู้นี้นะ
เอาปั่นเฮากินเด้อมาละ
บ่มี
เฮ้ย
เอาเสื้อขาวมาด้วย
มัดคอรถ
เอาเสื้อขาวเนาะ โอ้ย เสียง
โอ้ย จักเพื่ออีหยัง ฮะ อันเด้แกอันตัวเก่าในแคนน่ะ มาละ
เออ เสียงก็บ่มี
เสียงจะเพชรยังมาจากเสียงบ่มี
อ่ะ หลานลูกนอกเนาะ หลานก็บ่หลายเนาะ เออ เป็นมีแฮง สุขภาพแข็งแรงบัดนี้ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ค้ำชูลูกหลานนะบัดนี้ ดิ่งน้องดิ่งนุ่ง
บ่ได้หัวอีหยังเด้พี่น้อง หัวเสียงเพิ่น
โดยเฉพาะพี่น้องก็ มื้อก็วันสิ้นดำก็อยากไปแล้วก็อาจจะได้เดินทางวันอาทิตย์เจ้าค่ะ
มื้อฮื้อเนาะ มื้ออื่นน่ะวันศีล ก็สิได้ไปส่งนางพี่น้อง
ไปลุกใหม่นั่งใหม่ บ่หั้นนั้นมันเป็นที่สงบแล้วก็แบบ
เป็นวัดป่านี่
ห่างจาก
อ๋อ แบบเป็นวัดคนอยู่หั่น
แบบเขาเข้มงวดอยู่หั่นน่ะ บ่เคยไปนะ
พอดีมื้อแลงก่นข่าไว้พี่น้อง เอาข่าเอาเข้า
ลงไปขุดเอาในน้ำนั่น
น้ำในไส
ในหนองเด้ เอา
เขาสวนออกเบิดแล้ว
อันที่เขาสวนไปนะ กูโยนลงน้ำ
แม่นบ่
โอ้ หายเป็นสระขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมเด้อ ไปสั่งไข่มดแดงเด้อจ้ะ
แพงของเรา แพงของเรานะ ไปซื้อตลาดบ่ได้อึดมานะ ตลาดปากซองนั่น โอ้ โอ้ กะ 10 พัน เออ กล่อง 10 พัน ส่ำกัน
มันเอาสิไปหาแย่กะเวลาเฮาก็บ่ค่อยหลาย มีแต่เวียก
มันได้อยู่พอได้กินไปแย่ เฮาอยากได้หลายๆ นำ มันเขาแย่ขายบ่ทันเขา
ตกลงฉันอะไรเนี่ย สิไปส่งเงินฉัน ฉันเดินทางพวกไปซี่ก็ว่า เออ เดินทางไปเองก็สะดวกสบาย แต่ว่ามันสิยากในการที่เอาของไปนำมันติ
เขาเธอได้หลาย คันไปส่งกะ
ไปส่งกะ เติมน้ำมันรถกะล้านหนึ่งอะค่ะ ไปกลับอะ
2,000 แต่ว่าฉันน่ะอยากให้เงินออกก่อนจั่งไป เพราะบ่มีเงินเด้ วันที่ 22 นะ วันที่ 23 ก็ถืกวันจันทร์ วันที่จะเป็นวันที่ 22 นั้นมันไงกระเทินน่ะ
พอดีวันจันทร์น่ะเงินออก
เออ วันที่ 23 ออกก็ตอนบ่ายก็ต้องเป็นวันอังคาร บ่แม่นแนวอื่นพี่น้อง การไปส่งน่ะมันไกล สาวลอยน่ะต้องเผื่อเงินไว้ มันไกล เออ เทื่อว่าเนาะ กลางทาง
นั่นนี่
ก็เผื่อไว้แหละพี่น้องเนาะ ขี่รถใหญ่บ่คือขี่รถจักรเด้เนาะ
ขี่รถใหญ่บ่คือรถจักรเด้อ
ก็เลยอยากเตรียมเงินไป
สองนางน่ะไปหาหน่อไม้
ก่อนแต่งเตรียมแป้งก่อนไป แต่ว่าไปทางใดก็
ไอ้เฒ่าสองโตเด้อสาธุ
เออ
ไปสวนเจซี่ไปหาหน่อไม้
เออ
หาหน่อไม้ใส่
หาหน่อไม้
บ้านวัน
อ๋อ ไปหาหน่อไม้มาแกงนี่
แม่น
ไปหาแกงไม้สูง เฮาน่าจะบ่ได้อยู่นำ เพราะว่าสิฟ้าวลงนาพวงต่อ
เฮ็ดหยังอยู่นาพวง ลงคู่มื้อคู่เว็นแท้บ่
ใส่ไฟ สิเทคอนกรีต
โอ้ ได้กินข้าว หาข้าวมากินก่อน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
นั่นดิ และขึ้นมาหาลาบมาต้มเป็ดมานะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนจั่งเมือเนาะ
สองวัดเลยนะ
คอนกรีตเขาว่า
เป็นพระเอกมาแล้ว
คอนกรีต
คอนกรีตเขาว่า
คอนกรีต
คอนกรีตทางนะ
ออกงานดูค่ะ เสียงก็บ่ค่อยมี
เขาเฮ็ดแล้วเลย บ้านคึมนะ
คึมน่ะแล้วแล้ว
บ้านเฮาก็เฮ็ดแน่ พี่ดาพี่ฮือนะ
เราอะ เดี๋ยวพออยู่ก่อนเราอะ ເອີ ລາວວ່າອັນນີ້ຍາພໍ່ນະ ຊິຊ່ອຍເຮັດ ດຽວລາວວ່າ ອັນນີ້ຍາພໍ່ບໍ່ຢູ່ ຍາພໍ່ບໍ່ມີເລີຍ. ເອົານ້ຳບົວກັບນ້ຳພື ນ້ຳພືກໍໄດ້ ຫຼາຍເຕີບໄດ້ ແຕ່ນ້ຳບົວກັບເທມື້ນີ້ແຫຼະ ອອກສີມື
ວັນນັ້ນເພິ່ນເທນີ້ກຳລັງເອົາລົງ ເທປືນເທຫຍັງ
ເພາະວ່າສອງວັດນີ້ເພິ່ນກໍມາດູ ເພິ່ນກໍເຫັນຢູ່ວັດນີ້ນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າມີຍາພໍ່ຢູ່ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຢຸດໄວ້ກ່ອນ.
ຫັ້ນກໍບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ກ່ອນລາວຊິມາໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ມາພໍໄປ.
ມາຊ່ວງນັ້ນກໍບໍ່ມີເວລາ.
ດີແລ້ວ ບໍ່ມີນະ ດີແລ້ວ.
ລາວຢາກອອກມາຫາເຈົ້າຢູ່ໃດ
ໃຜມາຢູ່ກໍບໍ່ໂດນ.
ບໍ່ມີເວລາມາຫາລາວວ່າ ຄືວ່າມາແລ້ວກໍແລ່ນງານນັ້ນ ຈົນຊິບໍ່ໄດ້ກິນຮອດເຂົ້າ ເກັ່ງລະສອງຂ້າງນີ້ນະ ເສັ້ນສອງຂ້າງນີ້ນະ ຈົນເຈັບຕຶງໄປເບິດ.
ພໍດີອັນນັ້ນເດ້.
ເລື່ອງທີ່ນາງບໍ່ໄປກໍຄືອອກມາໃໝ່ເພິ່ງມື້ສອງມື້ນີ້ນະ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ວ່າ
ມັນບໍ່ແມ່ນ ນາງອອກມາຕອນຄ່ຳມື້ບຸນນັ້ນ.
ອອກມາຕອນຄ່ຳມື້ບຸນໂລດ.
ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປ ນາງໄປໃສ ນາງກໍບໍ່ມີອາລົມຊິໄປຊັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ໄປກໍບໍ່ມີຄວາມສຸກນະ.
ແຕ່ງພາເຂົ້າໃຫ້ກິນ.
ກິນເຂົ້າຊະກ່ອນ.
ເຫັນວ່າແລ້ວກະ
ລາບເປັດ
ບ່ວງມັນກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ເອົາລະ ຕັ້ງໄວ້ກໍໄດ້ລອຍ ຕັ້ງໄວ້ກໍໄດ້. ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າກັບມາລະກ່ອນຈັກບາດ ເອົາກິນ. ສຽງກໍບໍ່ມີ.
ຜູກໃສ່ພາເຂົ້າແລ້ວກໍ
ມາແມ່ໃຫຍ່
ແຈ້ງຫູແຈ້ງຕາ
ມາເດີ.
ກິນໂລດ ກິນແລ້ວ
ກິນເປັນໝູ່ໄດ້ແມ່ເອີຍ ກິນ
ແມ່ ຜູ້ດຽວບໍ່ແຊບໄດ້ແມ່. ລາວສ້າງອັນຫົວບັກທຽມ.
ກິນຍາກ ກິນຫຍັງກໍໄດ້ ໃສ່ແຂ້ວເຫຼັກ.
ເທົ່າໃດ?
ພັນ.
ເຮັດຢູ່ໃສ?
ຫົວລົງກົກ.
ກິນນ້ຳອ້ອຍບໍ່ ຈັ່ງວ່າຊິເຊົາໄດ້ສຽງ.
ບໍ່
ນີ້ເປັນກະແຫ້ງກະແຫບຕື່ມ.
ມັນຊິບໍ່ແຫບເດີມ
ມັນກໍແຫບ ມັນກິນລົງໄປນະ ນ້ຳຢອກ ເອົານ້ຳບົງ ເອົາອີ່ຫຼີ.
ນັ້ນນະ.
ເຊື່ອລອງເບິ່ງເລີຍ.
ເອົາໄປຊີມເບິ່ງຢູ່ຈັກໜ້ອຍ.
ຫວານແຮງນ້ຳອ້ອຍນະ.
ເປັນນ້ຳຢອກນ້ຳບົງຄໍແຫ້ງນະ.
ກິນໄໝລອຍ? ຍັງເຈັບ
ລາບເປັດເຈົ້າຂອງລາບເປັດ.
ກິນລາບເປັດກັບຕົ້ມເປັດ ບໍ່ໃຊ່ໂອອິຊິບໍ່? ບໍ່ມີໃຫຍ່ເງິນ.
เออ นึกว่าสิไปบวชในนี้ โอ้ย ว่าสิไปบวชแล้วเด้ ก็เลยว่าฟ้าวออกมา ซื้อมาตั้งแต่ไปสวรรค์ บ่มีเวลาออกมา แล้วเสียงก็บ่มี แล้วก็บ่ไปแล้ว แล้วเบิ่งคลิปเจ้ศรีมื้อนี้ว่านางสิเดินทาง ก็เลยตกใจว่านางสิไปไส ก็เลย
สรุปว่าสิไปมื้อฮือ
ยอมเลย ยอมเลย ยังเจ็บอยู่ เฮาก็ได้จักมื้อ ประมาณ 5 มื้อ
ข่อยอันนี้เสนอเหยียบ ตีนเหยียบแตกคืนบ่เห็น โคตรละ ไปเฮ็ดใหม่ 3,000 โคตรแท้ ไปกินข้าวมาไปเหยียบแตก
โอ้ย เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เอื้อยก็สิแล่นเบิ่งงานต่อนะพี่น้อง <coughs> เสียงก็บ่มี โอ้ย ทางเด้ โอเคเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้เอื้อยสิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ มามอบกระเช้าให้เจ้อัมราเพิ่นส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ พี่จรัญ
กันเทื่อนึง แม่นบ่ แม่น เสียงก็หาย
เสียงก็หาย
เออ <laughs> นั่งผิงไฟบ่ โอ้ย อันนั้นสิไปตัดหยัง ตัดไม้บ่ ไปตัดฟืนลงเตา
มื้อบุญนั่นนางฟืนน่ะ ข้อยไปแล้ว ข้อยว่าสิไปหา ข้อยไปแล้วข้อยแล่นนำบ่ทัน
ไปหาในไส
เอามื้อกลางคืนหั่นเด้ ข้อย
โอ้ย ไป เขาไปเปิดงานแล้ว ข้อยก็หนีแล้วแหล้ว
อ๋อ จะเปิดงานแล้ว แล้วข้อยออกไป ข้อยไปถ่ายเบาแล้วงูเข้ามาแล้วบ่เห็น
โอ๊ย
ข้อยแล่นแล้วถามเขาเจ้าว่า เอ้า บ่าวเอื้อ ไม่ใช่บ่าวเอื้อเมือแล้ว คุณจรัญ คุณจรัญก็ขึ้นเมือแล้วแน่
<laughs> ว่าสิออกมาอยู่แล้วบ่มีเวลาเลย
แม่น
เพราะว่ามื้อวันที่ 5 ยังได้เมือ
เฮาก็บ่ได้มีเวลาไปเนาะ ตอนกลางเว็นกะคือเห็นนั่นแหละ
เนี่ย วันที่ 5 นั่น ตอนกลางคืนยังขึ้นมาแม็กเงินต่อนะ
เออ คือข้อยก็ไปตอนกลางคืน ก็ไปตอนหัวแลงนั่นแหละ ตอนที่เจ้ากำลังเปิดงาน
ไปแม็กเงินต่อ เพราะว่าสิมาทอดบรรณพวกนี่วันที่ 6 เลยบ่มีเวลา น้ำยอกต้องเอาน้ำบง
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยว่าซั่น เอาซะ เอาสิได้เมือแล้วได้
แม่น ขอบใจ
ได้ชวนเฮ็ดหยัง
ดีมาก
อีหยังคือย่างกังกะกังกะ อากาศเป็นแบบนี้นะ ฮะ เสียงเจ้ากับเสียงเฮาคือกันแท้ เจ็บคอคือกันบ่ เว้าจะบ่ออก เออ อีหยัง
กูบอกจังใดน่ะ
เออ
กูบอกเอาเหล้าขาวมากิน
ขาวบ่ได้ล่ะ โอ้ย สีหม่องใดล่ะ
สไป
แล้วก็นม เอาขวดมา ข้อยกินผู้เดียวก็ได้เสียว่า ได้แต่หนวดมันยาย
เด้ผู้